ผมขอซื้อลังไข่ไก่สักหน่อย ผมกำลังทำห้องอัด อ๋อได้ครับ ผมเคยส่งงานเพลงไปหลายที่ทั่วจักรวาล แต่ก็ไม่เคยผ่านสักที แค่ได้เป็นนักแต่งเพลงก็หรูหรา แต่ก็ไม่เคยผ่าน อาจเป็นเพราะผมอัดอย่างง่ายๆโดยไม่มีห้องอัดก็ได้ คราวนี้ผมจะทำห้องอัดขึ้นมา แล้วกีตาร์จากสวงสวรรค์ที่พอจะขอเจ้าที่ ที่ป่าศักดิ์สิทธิ์ได้ ผมจะแต่งเพลงให้สุดฝีมือแล้วส่งไปที่ค่ายของเซียนหมากตัดข้าง